สวัสดีค่ะ สวัสดีตอนเย็นนะคะ
ใจสวย ใจสวย อืม
วันนี้เราจะพา
พร้อมร่างกายก่อน
สามสาว มาออกกำลังกายตอนเย็นจะไปไสจะไปไสจะไปไส
ไป ออกกำลังกายก่อนไป
จะไปไส
แล้วก็วอร์มร่างกายก่อน
วอร์มร่างกายนะคะวอร์มร่างกายนะคะ
ร่างกาย
อ้าวก่อนที่จะ ก่อนที่จะขึ้นเวที แนะนำตัวหน่อยค่ะ มีใครบ้างคะ ชื่ออะไร
สวัสดีค่ะ
เดี๋ยว
หนูชื่อคณิสร
อืม
โมกหอม
อ่ะ
ชื่อเล่นชื่ออะไรคะ
ไป
หมายเลขหนึ่งค่ะ
ชื่อเล่นชื่ออะไร
เล่นชื่ออะไรคุณหนูน้อย
เป้
<laughs> คุณเต้
คนคนเสื้อดำนี้ชื่ออะไรคะ
ไป เดี๋ยวแนะนำสาวน้อยก่อนนี่ชื่อเด็กหญิงปีใหม่อาใจสวยใจสวย
อาสวัสดีจ้าสวยๆก่อน
ใจสวย ใจสวย ใจสวยใจสวยก้อยขาก้อยขาอีกก้อยขาก้อยขาเอ๊ะเพียง เพียงเอ้ย
<laughs> ดิฉันนางสาวปีใหม่โมกหอมค่ะ เสื้อเหลืองชื่ออะไรคะ
สวัสดีค่ะเฮ้ย ดิฉันชื่อเด็กหญิงเกสรโอเกสมโมกเหม็นค่ะเอาโมกหอมค่ะ
ชื่อเกสร
ว่า ว่า
เกษมกับกะละเสมติ
กระเรเสียมเกสม
กะละเสม กะละเสม
กระเสริม กระเสริมเฮ้ยเฮ้ย
วันนี้เรามาดูแดนกระจายนะคะ แดนกระจาย สาวคาแดนของเรามาแล้ว มาจากไหนกันบ้างคะนี่
มาจากไสเจ้ามาจากไส
โอ้
คุณเป้มาจากไหน มาจากบ้านอะไร
บ้าน
<laughs> พี่ปี
บ้านคราช
พี่ปีว่าผู้ใดอันนี้ฮะ ผมยาวๆนี่ฮะ
เฮ้ย
<laughs> อ้าว music music เริ่มเลย
เอาเอาสิคำแล้วเงี้ยไป เออ
เมฟซี่ไปใส่เบิร์ดนี่เมฟซี่นี่ ไปอยู่น้ำดาวบ่
เอาเต้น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 ไป
ว่าละ
อายุโยก
โอ้ พี่ปีเฮาเอาก่อนหมูเลยได้ยินเสียงเพลง
อายุสวยหันหน้ามาพี่นะเอาไล่ขายกันหน่อยนะ เต้น ผม
อ้าวอะไรวะ
เอาไปเอาเต้นเต้นเต้น
เฮ้อเฮ้อเออ
เอาเต้นนี้ขาด้วย ขาขาขา
เฮ้อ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  พี่ปี
สวยเต้นนี้
เออ พี่ปีงงพี่ปีงงพี่ปีเต้นแห้งๆได้ไหม อ้าวเล่เข้ามาค่ะเล่เข้ามา ช่องหมอลำมาแล้ว มาใส่สะโพกโยกเอวนะคะ เฮ้เฮ้เฮ้ เฮ้ เฮ้
โอ้ยเจ็บเอว
หันหน้ามาหาแม่หน่อยแม่ เออเออ พี่ปีสู้ป่ะสู้ <laughs> ฮัลโหลฮัลโหลสนุกกันใหญ่เลยปะนะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะอะอะ <laughs> ปีปีสู้ไม่สู้เออ มาใส่สะโพกโยกเอวนะคะออกกำลังกายตอนเย็นนะคะ มาบริหารเอวกันค่ะมาบริหารเอว <laughs> เอาเปตอนเออเออเออ <laughs> ไว้พี่ปีงง <laughs>
เต้นไปเต้นไปเต้นไป
พี่ปีงงว่ะ
Está buena, mira, tú estás buena, tú pareces blanca, pareces morena, si te agarro,
เต้นเต้นเต้นเอาโยก ฮะฮะฮะ
yo te agarro, te llevo pa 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 el carajo y te lo
โอ้ยยัง เต้นเต้นเต้นเฮ้ย
อ่า
ขาขา
Póselo en la cara, guay.
ฮะฮะฮะ <laughs> พ่อเสมนี่ยอมแพ้ลูกสาวเลยนี่ เอาผมออกแน่พ่อเสมผมบังหน้านั่น
ไป ไป
เพื่อ
ไอ้แค่จะ
แต่ใส่วิกนี่เต้นดีขนาด เฮ้ย
เอาเต้นไปไป
เฮ้ย
ไปนะ เอาสิไปโยกไปโยกไปโยก ไปโยกไป ไปขานะ ไป เอ๊ะ
<laughs> มานะคะมาเด้อค่ะเด้อ
ออกกำลังกาย
<laughs> อ้ายบ่ได้มาค่ะพี่โอ๊ตอยู่บ้านค่ะ ขาดพี่โอ๊ตนะคะขาดพี่โอ๊ต โอ้ หมุนแห้งโพดผมหลุดเลย
เอาเลย
เยอะเยอะเยอะเฮ้อเฮ้อเฮ้อ เออ พอเสียมอยากอายเลยอ่ะ
ไป
น้องเป้จัดเต็มค่ะน้องเป้จัดเต็ม อาวิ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  โอ้ยเต้นกันยากแต่น้ำผมแต่นอ
เอาเต้นเต้น
เอาสวยๆสวยๆเร็วๆเร็วๆ ข้าแต่น้ำผมยากแต่น้ำผม บอกให้ใส่ผมสั่นมาใส่ตัว <laughs> วิกตัวนี้ใครใส่เข้าไปนะคะเท้าไฟเลยเอวเอวเอวสดิ้งเลยกันนี่พูดอะ เยอะเยอะเยอะ ฮึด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 เออเออ
เอาเต้นเต้นเต้น
<laughs> ครอบครัวหันษานะคะ ออกกำลังกายตอนเย็น เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย พี่พี่กินสิ่งออกกำลังกายพวกกล้วยอ้วนนะ
เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวนี้ขาด้วยขาด้วยขา ขาด้วยขาด้วย
สวัสดีค่ะน้องเป็กอย่าอย่าอย่าเฮ้ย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  พี่ปีว่า คือเอวดีแท้พี่เป็นนี่ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยว อันนี้เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวครับ
เฮ้ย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  เขาสิว่าบ้านนี่มันบ้าคือมันดีนี่เขาสิว่า
อายุช่วย
ว่าต้องชวนพ่ออุดด้วย
อันนี้นี่เดี๋ยว เดี๋ยวไป เดี๋ยวไป
ไอ้บ้าหมดบ้านตัวนี่เห็นบ่เต็ม หมูอ้วนไปเดินเล่นออกกำลังกายกับแม่แป้งพี่เดือนเนาะ ไปเดินอยู่แถวไหนเนาะบอกหมูอ้วนมาบ้านเด้อ เขากำลังตะเด่นกันเลย
อายุพี่ชาย
ไปเที่ยวป่า เจาะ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  เออพี่เป้สู้สู้ <laughs> แม่ตายกับลูกนี่เขาหากันบ่ได้ค่ะนี่บันเทิงคักเลย
เต้นดิ อายุไม่สวยยกสวย
ดูน้องดาวจบก็อย่าลืมมาดูตอนแห้งให้ด้วยนะคะมาเป็นกำลังใจให้น้องเป้ พี่ปีใหม่พ่อสิมด้วยนะคะ เข้ามาแล้วก็ อย่าลืมกดไลค์ด้วยนะคะ ขวัญซุมลังกาเขียว อยู่นั่นเพิ่นมีไข่ย่อยอยู่เด้ค่ะไข่ย่อยนี่ก็สุดยอดเหมือนกันนะคะเอล เอล ซี จี
เต้นดีครับ
โอ้ ป้าประภัยบอกเต้นเต้นเต้นเดี๋ยวมีค่าไก่ย่างให้วะสันเออ
หันหน้าพี่หันหน้าพี่ หันหน้าพี่เออเต้นดี
<laughs> จะจะจะ น้องเป้ไปได้ทุกเพลงนะคะ
เต้นดิ เอาตีตีเต้นเลย
พี่ปีงง
เต้นดิ ชูมือ เฮ้ย ชูมือชูมือชูมือ
<laughs> พ่อแม่น้องดาวที่เสกไส้ให้สติ
ชูมือยิงดิเต้นดิ ไปดิ เอาโยกช่วย เอาเตะช่วยช่วย เออ
เฮ้ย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 เฮ้อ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  พี่ปีก็ยืนทีแท้ๆ เฮ้อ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 ไตมายัง เพลงนี้บริหารเอวนะคะบริหารเอว บ้านนี้มีแต่ลูกสาวค่ะบ้านนี้ อีกลูกสาวคนหนึ่งอยู่บ้านค่ะบ่ได้มาค่ะ ลูกสาวคนโต ลูกสาวคนนั้นขี้อายนะคะ ต้องจอบร้อยค่ะ ลูกสาวคนนั้นต้องจอบทายเอา
เอาโยกซ้ายโยกซ้ายขาเออขา
โอ้ยพอเต็มครับผมออกจากหนาเนี่ยเป็นหยังจะแม่นเนี่ยคือคนป่าจะจะเอ้ยจะเอ้ยอย่าอย่าเฮ้ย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 
ได้ อ่าเต้นดีครับเต้นดี
ได้ไผเนาะนี่เนาะ
เต้นให้สวยสวยสวยเต้นดีเอาโยกเฮ้ย
ฮะเห็นพี่เป้เขาให้เต้นบอลนี่
เอาโยกสวยโยกสวย
เฮ้ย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 
เอาโยกเต้นดีขาด้วยเอาขาขาขาเฮ้ยเฮ้ยชูมือหน่อยชูมือชูมือเออ
<laughs> เต้นขอกินอย่างเดียว
อ่าอ่าเต้นดีหายไปแล้วเต้นชูมือ
<laughs>
เอาโยกสวยโยกสวย
สาวเอลซีจีนะคะอะอะรถแห่มองใดนั่งอยู่ท้ายรถค่ะนี่ มีรถแห่ที่ไหนต้องเจอนางที่นั่นนะคะลงไปยิ้มไปนึกว่าโคโยตี้เต้นโชว์นะอาบน้ำช้าง
เอาโยกนี่ไหม
<laughs> ฮ่า
เอาโยกสวย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
โยกสวยเฮ้ยโอ้เฮ้ยเดี๋ยวดิ
พอเสียมยอมแพ้พอเสียมยอมแพ้
โอ้จะปิ้ง เดี๋ยวด้วยเดี๋ยวดิเดี๋ยวดิตัวขาน้ำขาขาขาน้ำเฮ้ยโยกดิเฮ้ย
เฮ้ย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 
เอาเต้นดีกัน
<laughs>
เอาขาน้ำขาน้ำขาน้ำเดี๋ยวดิเอาเต้นดิ
เดี๋ยวเราจะส่งน้องเป้เข้าประกวดนะคะ เต้นแข่งกันกับไข่ย้อยนะคะ
โอ้ไม่แล้วปะเนี่ย
เต้นแข่งกับเสียวไปแข่งขันกับหลังคาเขียวก่อน ผู้ใดสิชนะ โอ้พอเสียมบอกเมื่อยแล้วว่าสันค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณมากๆนะคะ
ไป
อย่าลืมนะคะหนึ่งแชร์หนึ่งไลค์คือหนึ่งกำลังใจนะคะสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้าจ้า
ไป ไปไปไปกันไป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 
เย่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 
ไปดีไปดีไปดีไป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 มือหน่อยมือหน่อยบายขอบคุณครับ